สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบริการประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันสุธีรการจิระอุดมสารโรจน์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชมนิทรรศการพิเศษ เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิพิธภัณฑสถานโบราณคดี และประวัติศาสตร์ ตามรอยพระบาทสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา ณ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ค่ะ มาต่อกันที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยคณะอนุกรรมาธิการขับเคลื่อนเยาวชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย และจัดทำรัฐธรรมนูญเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ขอเชิญนักเรียนและเยาวชนร่วมเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตประเทศไทยใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า ในทัศนะของเยาวชนรุ่นใหม่ เพื่อประกอบการปฏิรูปประเทศไทย และร่วมร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กรุณาส่งความคิดเห็นและข้อเสนอแนะมายังอีเมล ยุทธ ดอท โอพิเนียน แอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อีเมล ยัง ดอท โอพิเนียน แอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าไปที่ Facebook ยัง Thai Opinion Facebook เสียงเยาวชนไทย หรือจะส่งใบไปหรือจะส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนสิบเอ็ด ปนฝ รัฐสภา กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้า ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานเงินรายได้ ประเภทชั่วคราว ตำแหน่งอาจารย์ชาวต่างประเทศ ประจำโครงการ บี เจ เอ็ม จำนวนหนึ่งอัตรา ผู้สมัครสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หรือปริญญาเอก ด้านวารสารศาสตร์ สื่อสารมวลชน นิเทศศาสตร์ หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผู้สนใจสมัครได้ที่หมวดบริหารงานบุคคล สำนักงานเลขานุการชั้นสาม คณะวารสารศาสตร์ และสื่อสารมวลชน ศูนย์รังสิต ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เจ ซี ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า หก หก สอง หนึ่ง หก ในวันและเวลาราชการค่ะ มาปิดท้ายกันที่กองทัพเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือน เข้าเป็นนักเรียนจากทหารเรือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณสมบัติสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือ ปวช ทหารกองประจำการสังกัดกองทัพเรือ ซึ่งครบปลดเป็นทหารกองหนุนในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทหารกองหนุนสังกัดกองทัพเรือ ปลดจากกองประจำการ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ navidu dot navi dot mi dot th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด เก้า สาม เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หก สาม ถึง สี่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า ถึง สาม หก สี่ สาม ในวันและเวลาราชการค่ะ และนี่ก็คือข่าวบริการทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ